โอ้ย ดู ผักกระเฉด ยอก อื้อหือ สวัสดีครับ พบกับผมเองแล้วครับ การในช่องSARUNพันกว่าเรื่องChannel ครับ วันนี้ก็ เวลาเดิมๆครับ มาเรามากินวันนี้ได้อะไรกินนะครับ กินแบบดิบๆมาหลายคลิปแล้วครับ วันนี้กินแบบสุกๆมั่งแบบรสจัดๆนะครับ ยำกุ้ง หนวดหมึก ยำวุ้นเส้นนะครับเป็นยำวุ้นเส้นวันนี้ ป๊าดไปเลยแล้วก็มีหางหมูทอดโอ้โห เนาะผักสดก็มีบัหลายครับบันักครับเอาสดสดจิ้มพอกัน อื้อหื
แซ่บปะ
อ แซ่บคัก เอา
ทำเองเนาะแซ่บ
เอา คำแรกเพิ่มการไม่รอช้า วุ้นเส้น หนึบหนึบเอา หมุนใส่เลยครับ เอา คำยังไง ยอก อื้อหือ
ได้เลย
มาก อื้อหือ นี่เขาเรียกว่าอะไร
ตาปลาหมึก
ปลาหมึก
ไม่ใช่ตาปาก
ปาก เอา ยอกของดีตัวหนึ่งมีนิดเดียว
เป็นยังไง อร่อยไหม
แซ่บ กุ้ง ตัวใหญ่ๆเด้งๆเลยครับ นี่ เอา เฮ้ย นี่ กรอบ อุ้ย อื้อหือ โอ้ ขออนุญาตใช้มือครับ นี่ อุ้ยดู ผักกระเฉด อื้อหือ อื้อหือ มาเด้อครับ เพื่อนๆ ทางใกล้ทางไกล ในประเทศนอกประเทศ ในประเทศและต่างประเทศนะครับ ทุกภาคส่วน เอา ยอก ได้ ยำหมึกกับกุ้ง คำโตๆ ยอก อื้อหือ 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 กรอบมาก เข้ากันมากๆ นะครับ หางหมู อื้อหือ อื้อหือ อ๋อ ยำวุ้นเส้น เอา นี่ กึบกึบ ยอก อื้อหือ ฟินสุดๆ ต้องฝากเพื่อนๆ นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อื้อหือ อื้อหือ หางหมู ไปได้อยู่ตลาดครับ โอ้ย เอา อื้อหือ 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 กรอบมาก อื้อหือ รสชาติสุดยอดจัดจ้าน อื้อหือ หมึกกรอบๆเด้งๆครับ อื้อหือ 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 โอ้ย เอา คนกินก็กินไปครับ คนดูละครก็ดูละครไป โอ้ย จันทร์อังคารพุธ <laughs> อื้อหือ อ๋อ นี่ หนวดใหญ่ๆ กรึบกรึบ อ๋อ ไป อีกคำหนึ่งครับ มา นี่ โอ้ย แซ่บ หางหมูก็เข้ากัน เข้ากัน
ไม่กินปลาปลาเอ้ย ปลาปลาหมึก
กินแล้ว
ไม่ได้
มา เอา ไม่กินก็ได้ เอา คำสุดท้าย เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ ยอก อื้อหือ
แซ่บขี้มูกขี้หูน้ำตา